เออ ถ่ายแล้วเนี่ย ถ่ายแล้ว เออ อย่าดื้อ ไปก่อน ไปพอยัง เร็วๆ
โอเค
เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คลิปนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวมุลาอินะครับ ประเทศพม่า โรงพยาบาลนะครับ ไปเพื่อที่จะขึ้นรถตู้นะครับ นู่นคันนู้นเลย เจอกันที่
เขาก็เลยให้เพื่อนเขามาขน ในกลุ่มอะ หน้าซอยที่กูแชร์โลให้อะ ที่เราคุยกันไว้อะ พอลงถนนจันทร์เสร็จปุ๊บ มันเป็นจันทร์เกษมซอย
ตอนนี้มาถึง BTS หมอชิตแล้วนะครับ รอรวมกับคนอื่นอีก 4-5 คนนะฮะ เพราะนัดเจอกันที่นี่ แวะเข้าห้องน้ำหากินข้าวนะครับ ที่หลักกิโลที่ 59 นะครับผม ปั๊ม ปตท. หาซื้อเสบียงมื้อเช้าก่อนนะครับ ไก่ทอด เตรียมของ เตรียมของขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามพรมแดนไปทางนู้น แล้วรถจะอ้อมไปรับเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินข้ามด่านพรมแดนนะครับ ไปประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนรถโฟร์วีลก็จะวิ่งอ้อมไปรับเราตรงฝั่งนู้นนะครับผม นู่นนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นั่นโรงงานพม่าป่ะ เรากำลังจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่เลย ข้ามฝั่งนี้ก็เป็นเขตแดนของเขา เอ้ย จะหักไหมเนี่ย
อันนี้คือข้ามเสร็จแล้ว ขึ้นรถ
ขึ้นรถโฟวินแล้วครับ เราจะไปลุยป่ากัน ฮัลโหล นี่นะครับหมู่บ้านเขา นี่ เฮ้ยหนาวอ่ะ
เห็นนึกว่ามันมองไม่เห็นนะระวังนะ
รถถู GPS นะครับ โอเค ประเทศเพื่อนบ้าน ฮัลโหล อ๋อมิงกะบา แต่ไม่มีโรตีขายใช่ไหม ไม่มีนะ
ไม่ได้แล้วบอกมีกระบะบอกกูพูดไทยได้
ร้านค้าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อะไรอยู่
เขาจอดกูก็จัดไป
ประมาณแอร์ฟ้าแอร์
อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลครับ
เบียร์ลาวอ่ะดีสุดแล้ว
โอเคนะ ใช้ได้อยู่
อันนี้เบียร์พม่านี่เบียร์สิงห์บ้านเรา
เมียนมา
ใช่แกถือข้าวหลามไม่ได้
อันนี้คอสิงห์หมดเลยนี่ว่ะ
อันนี้มากับใครคะ
มากับ น้องเกด
อ๋อเกตไหนสตาฟเกตคะ
สตาฟ
ให้ภาษาไหม
ขนม ที่เขาบอกใครมาก็ต้องกิน
เขาเรียกอะไรนี่ขนมอะไร
ขนม
ภาษาพม่าอะไรเขาเรียกอะไร
สมูซา
ฮะ
สมูซา
ซามูสะเฮ้ยเหมือนหนังเรื่องนั้นเลยว่ะ
ที่นี่เป็นจุดพักรถนะครับจุดแรก แวะพักรถเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวเขานู้น นู่น นี่นะครับเขาสูงนี่ แนวเขานู้นนะครับที่เราจะขึ้นไปนะครับ อันนี้คณะผ้าป่า ก่อนขึ้นเขานะ
เข้าเขตแล้วเปล่า
ฮะ
ก็เข้าเขตไงก็เลยแบบว่า เจแล้วไง
เป็นพื้นที่ทางศักดิ์สิทธิ์
เขตวัดเขตวัด
นักเมืองไทยอ่ะ
เฮ้ยก็รถนักท่องเที่ยวนี่หว่า
ท่องเที่ยวครับก็เห็นพวกที่ลองนอนอะไรอย่างเงี้ย ขอนอนถึงนะ
อุ้ยเหี้ยเว้ย
โอ้ยเหี้ยจะลอย
เป็นไงล่ะดอกแรกเข้าไปแล้ว ญี่ปุ่นมาแล้วครับ เฮ้ยฝุ่นหนาตึ๊บเลยวะ
ว้า
เฮ้ยรอยต่อรอยต่อ โอ้ยทางดีทางคอนกรีตเนี่ย ไม่เท่าไหร่เลย งานเบาๆ เที่ยวแบบสบายสบาย
ดูแลมันดีแล้วก็อยากได้นวด
ที่ช้างเลย
เอ้ยขี้ช้างนี่หว่า
ช้างช้าง
โอ้โอ้
นิ่งไง เนิน
ใจคอไม่ดีเลยลูกพี่เบรกนี้ผมจะโดดเอา
เดือนสอง
อืมอืม โอ้ทางดีเรียบแป๊ด ทางเรียบแป๊ดครับเรียบแป๊ด อุ้ยนู่นไงขุนเขาไงนอนเลย โอ้โหมายังไงนี่มายังไง เจอทางแยกแล้วครับ โอ้นี่สโลหนึ่งอะเนี่ย เสียงเครื่องกระพือไปเลยครับ อย่างที่เขาบอกกันแหละอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
เดี๋ยว
เขาลูกนี้สวยจริงนี่
รูป
พอแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บเอา
อยู่นี่ไปเข้าไปเลยเอาวิดีโออยู่
เขาที่นี่เขาช้างน้อยผมเรียกเขาช้างน้อยไม่รู้ชื่ออะไร
อันนี้สวยมุมนี้สวย ไปถ่ายก่อนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เขาถ่ายก็ได้ค่ะ
เห็นเพจไปกับนกมันเอานกไป
ยังไม่สุดยังไม่ถึงดี ต้องไปอีกนู่น ยอดเขานู้น คู่นู้น
ยอดที่เรามอง นั่นไงนะอเล็กไงที่เรามองเมื่อกี้
ไม่ใช่
นั่นไม่อเล็กนู่นที่เราหมายถึงว่าที่เราเถียงกันนะ
เรามาทิศไหนทางไหนแล้วเนี่ยงงไปหมดแล้ว โตโตโต ถึงแล้วครับ วัดมุลอีก จุดเริ่มต้นเดิน ลงจากรถตรงนี้ ต้องเดินไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ
จอดรถยนต์
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค bye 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 เฮ้ยมีข้าวโพดต้มอยู่ด้วยสนใจอยากแล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวมีตู้เย็นไว้จำ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวหมู
แล้วแต่
ต่อไปนี้คือการ เดินนะครับ เดินไปยังจุดกลางเต็นท์นะครับผม ถึงแล้วครับหินปาวาน
การพี่ ไปอลังการ
ฮะ โอ้โห โอ้ลมเย็นมาก
ผมไม่ใช่เขาเต้นเขาสภาพนี้นะ
โอ้โหวิว นู่นนะครับพระธาตุมุลาอีอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โหวิวหินนะครับ อันนี้วิวเหวนะครับอันนู้นวิวหินนะครับ นู่นนะครับ จุดกลางเต็นท์เราเดี๋ยวเราจะไปจุดกลางเต็นท์นะครับ นู่น กำลังจะเดินขึ้นยอดเขามูลาอีนะครับ เพื่อไปสักการะพระธาตุนะครับผม โอ้เจอหมอกหมอกหรือเมฆนะน่าจะเป็นเมฆนะครับ นู่นนะครับต้องขึ้นไปสักการะพระธาตุบนนู้นเนี่ย ไป โอ้ขาตึง โอ้โหเมฆปลิวเร็วมากนะครับ โอ้ยนะ เมฆปลิว นู่นนะครับที่เรากางเต็นท์อยู่ โอ้โหหมอกฟุ้งเลย โอ้โห เกือบถึงยอดพระธาตุแล้วครับอีกแป๊บเดียว ดูเส้นทางนะครับนี่นะครับ นั่นคือพระธาตุองค์เล็กนะครับที่ผู้หญิงขึ้นได้ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นพระธาตุองค์ใหญ่นะฮะ ห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับ ไปกัน เกือบแล้วนะครับเกือบถึงแล้ว หอบเยอะหน่อย โอ้โห โอ้ย สวยงามมากเลยดูสิ ดูสิ ถึงแล้วนะครับ มุลาอิ ยอดเขาแห่งศรัทธา นี่นะครับสวยงามมาก วิวหมอก อลังการจริงๆนะครับ ดูครับ อลังการมาก โอ้ย เรามาถึงแล้วนะครับยอดเขามูลาอินะครับ โอ้โหรอบๆนะครับดูวิวรอบๆนะครับหมอก เยอะแยะไปหมดนะครับ หมอกหรือเมฆก็ไม่รู้ สวยนะครับ โอ้โห รั้วข้างหลังหายไปแล้ว นี่นะครับ ยอดเขามูลาอินะครับ สวยนะครับ สวยมาก รอแล้ว รอน้อง มากรอทุกคน นี่นะครับยอดเขามูลาอิ ยอดเขามูลาอินะครับ สวย ดูหมอกมันวิ่งนะครับโอ้ยหมอกขึ้นนะครับหมอก ฟุ้งเลยนะครับ นี่นะครับ มุลาอินะครับขุนเขาแห่งศรัทธานะฮะ เมียวดีประเทศเมียนมา สวยมาก โอ้ดูหมอกครับหมอกขึ้นนะครับ นี่นะครับ หมอกปลิวละล่องนะครับ มุลาอิครับ คือที่สุดจริงๆ โอ้สวยครับ ดูเลยวิวหมอกอลังการมาก เป็นไงล่ะครับ สุดไหม สวยที่สุด ดูฮะดูหมอกวิ่งครับเนี่ย หมอกมันวิ่งครับ โอ้เป็นไงอะครับ โอ้ย หมอกอลังการมากครับ พระธาตุมูลาอิ มูลาอิยามค่ำคืนนะครับ หมอกปกคลุมที่ยอด พระธาตุเลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องชาวแคมป์ก็มากางเต็นท์กันในนี่นะครับ
เดี๋ยวกินเบียร์รอครับ
เดี๋ยวลงไปกินเบียร์รอข้างล่างนะ
เจอ
เดี๋ยวลงไปกินเบียร์รอข้างล่างนะครับ
โอเค เดี๋ยวตั้งวงรอเลยค่ะพอรอได้เลยค่ะ
พวกนึงก็เจอดิก็เจอก็ไม่ได้อะไรกินข้าวกัน เขาไม่พูดอะไรเลยเหรอ เขาจะสุภาพมากเลยสุภาพแบบเย็ดเป็ดเลย เข้าใจใช่ ที่ละฉันดูดดำกว่า
รอยต่อระหว่างเขา โอ้ยนี่ก็พังลงไปนี่ติดรถเลยติดล้อรถแล้วเนี่ย
Stop recording. ไหนมันช่วย Stop recording.
ไม่ช่วยแล้ว
ไม่
นี่ก็พังนะ แต่แถวนี้มันแลจะเป็นดินเหนียวนะ
ไอ้เหี้ยตองก็ไม่รู้ว่าจะมา หน้าหมดแล้วด้วยไอ้เหี้ยมันใช้ง่าย ไม่ใช่มัน
สะพานไม้ต่อเขานะครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ยังไม่ใช่ตรงนี้นี่
เห็นรอด
นี่เมื่อช่องเขากันนะ ช่องเขาลึกโอ้ยเหี้ยนี่สูงอ่ะ <laughs> อุ้ย
นี่
นี่นี่นี่
เกือบแล้วเกือบ
นี่
อย่างนี้ดูงี้
โอ้ยถ้าฝนตกนี่มันจะเป็นสภาพไหนวะเนี่ย
ดูไม่น่ากลัวแต่ไปดูตรงกลางกันน่ากลัว
เออ เนี่ยดูซ้ายดูขวาเนี่ยน่ากลัวเลย <laughs> นี่ซ้าย นี่ฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวา โอ้ไปไปลุงไปโอเคผ่าน บุฟเฟ่ครับค่าบุฟเฟ่80 บาท แต่ยอดข้าว20 บาท ยอดข้าว20 บาท
กินเลถั่ว
ข้าวจานนี้
คิดรวม
อืม
ทำไม เป็นพม่าเหมือนกันแต่ว่าคนละไอ้นี่หรอ
ใช่นี่ของรัฐ ของไม่ใช่พม่าพม่าโจมตีมัน
อันนี้
พม่าโจมตีมัน
กะเหรี่ยง
คือมันจะยึดรัฐกะเหรี่ยง
ที่ไม่ขึ้นกับพม่า
นี่ไง นี่ครับรอยลูกปืนปืนใหญ่ อันนั้นรถถังลงรถถังลง อันนี้
อิสระรัฐกะเหรี่ยง
เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยรัฐอิสระ อันนี้เรากำลังจะข้ามกลับประเทศเรานะครับกำลังจะข้ามกลับประเทศเรา
พูดใหม่ได้พูดใหม่ได้
กับประเทศของเราเองไม่ใช่ประเทศเรานะครับ นู่นนะครับบ้านเราอยู่นู่น สะพานไม้ท่อนเดียวครับกลับบ้านได้ <laughs> อ้าวยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย Hello Thailand ตอนนี้เราข้ามแดนมาแล้วนะครับ ข้ามสู่ประเทศไทยแล้วนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศพม่ารัฐกะเหรี่ยงนะครับ มีของจากประเทศเพื่อนบ้านมาฝาก เพื่อนๆชาวบ้านเรานะครับ เป็นเบียร์พม่า ห้ากระป๋องนะครับ ว่าจะเอามาเป็นพาเลทแล้ว แต่ว่าเกรงใจเขา โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเรา